สวัสดีครับผมหมอดูสัจธรรม 95 จิตสัมผัสนะครับผม วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะครับ วันที่ 20 นะครับถึงวันที่ 26 นะครับท่านใดจะมีดวงโชคลาภนะครับในช่วงนี้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือทำธุรกิจต่างๆนะครับผมการค้าการขายการลงทุนนะครับ ก็มาเราจะทำการเลือกไพ่7กองนะครับผมเราจะทำให้ท่าน ทำการเลือกไพ่นะครับว่า ท่านชอบกองไหน นะครับ ดวงของท่านจะเป็นยังไงดวงของท่านจะมีโชคมีลาภไหมหรือจะทำธุรกิจ ได้ราบรื่นหรือเปล่านะครับผม เราจะเริ่มกันเลยนะครับผม เราจะทำการจับให้7กองนะครับ ใบที่1นะครับผม ใบที่2นะครับ แล้วก็ใบที่3นะครับ ใบที่4นะครับ ใบที่5ใบที่6แล้วก็ใบที่7นะครับ เราเลือกไพ่มาให้แล้วครับ7ใบนะครับ7ใบนะครับ1มี2มี3มี4มี5มี6มี7นะครับ ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ท่านจะเลือกกองไหนนะครับว่าท่านจะมีโชคมีลาภไหมหรือทำธุรกิจต่างๆ จะสำเร็จผลไหมหรือจะ เป็นยังไงจะติดขัดเรื่องอะไรบ้าง หรือมีปัญหา ทางด้านไหนนะครับผม ก็ ให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดไพ่ให้นะครับว่าท่านเลือก ไพ่ใบที่1ใบที่2ใบที่3หรือใบที่4ใบที่5และใบที่6ใบที่7ท่านเลือก7ใบนี้ท่านจะเลือกใบไหนนะครับ ท่านจะมีโชคมีลาภไหมนะครับหรือท่านจะเลือก3ใบแล้วท่านก็เอาไป ฟังคำทำนายนะครับว่า ใบแรกเป็นยังไงใบที่ท่านเลือกใบที่2เป็นยังไงหรือใบที่3ท่านเป็นยังไงนะครับ ท่านเลือกใบนะครับ ครับเมื่อเรา พร้อมแล้วนะครับ เราจะทำการ เปิดไพ่ใบที่1เลยนะครับใบที่1ก่อนนะครับ ใบที่1นะครับว่าท่านเลือก คนที่เลือกใบที่1จะมีโชคมีลาภไหมหรือจะทำการสำเร็จไหม นะครับที่ท่านจะไปทำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ข้อสอบทำสมัครงานสัมภาษณ์งาน หรือทำธุรกิจนะครับติดขัดเรื่องอะไรไหมหรือทำยังไงนะครับ ผมจะเริ่มใบที่1เลยนะครับผม ใบที่1นะครับคนที่เลือกใบที่1นะ คนที่เลือกใบที่1อ๋อคนที่เลือกใบที่1นะครับ ค่อนข้างจะดีนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับการช่วยเหลือจะเป็นการ ช่วยเหลือที่แบบอารมณ์อร่วยนะครับไปด้วยกัน ได้นะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านไป ติดต่องานประสานงาน หรือสมัครงานนะครับท่านก็ กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าน เคารพบูชานะครับหรือท่านผ่านไปตรงไหนนะครับท่านเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ขอพรท่านนะครับก็ขอให้งานสำเร็จหรือการติดต่อสำเร็จนะครับหรือการค้าการขายก็ขอให้สำเร็จนะครับ ช่วงนี้ถ้าถามว่ามีโชคมีลาภไหม ท่านเอาไปเสี่ยงดวงก็มีนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วแต่บุญวาสนาของท่านหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะให้ไหมหรือว่าดวงของท่านจะมีหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ จะประสบความสำเร็จนะครับจะมีการช่วยเหลือนะครับทุกอย่างจะราบรื่นดีนะครับ อาจจะมี ติดปัญหาบ้างแต่ก็ ไม่มีปัญหาเยอะนะครับคือติดนิดๆหน่อยๆไม่เยอะนะครับผมใบที่1นะครับผม คนที่เลือกใบที่1นะครับ ส่วนคนเลือกที่เลือกใบที่2นะครับ โอ้ใบที่2นี่ คนที่เลือกใบที่2นะครับ ช่วงนี้นะครับถ้าเกิดการติดต่อ ขายซื้อที่ดินนะครับหรือสังหาริมทรัพย์นะครับหรือการติดต่อธุรกิจนะครับต่างๆนะครับ คุณจะประสบความสำเร็จนะครับคุณจะเจรจาได้ด้วยดีนะครับเพียงแต่ว่าคุณต้องใช้สติปัญญาในการพูดคุยหรือการเจรจานะครับ ช่วงนี้ถ้าคุณไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับคุณก็จะได้เงินได้ทองนะครับอาจจะเป็นเงินตกค้างเบิกค้างหรือเงินที่คุณทำอยู่นะครับ เก็บหนี้เก็บแชร์อะไรเนี่ยครับก็จะประสบความสำเร็จนะครับช่วงนี้จะมีเงินนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่อง คนที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อนะครับหรือว่าโจรขโมยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหน่อยนะครับแต่ช่วงนี้นะครับการติดต่อการประสานงานค่อนข้างจะดีนะครับคนที่เลือกใบที่2นะครับ ใบที่2นี่เห็นชัดเลยนะครับว่าเงินมาเต็มๆเลยนะครับ ติดต่อประสานงานนี่ประสบความสำเร็จนะครับผม คนที่เลือกใบที่3นะครับใบที่3นะ ใบที่3ใบที่3นี่ก็ โอเคครับการเจรจานี่ก็โอเคสำเร็จผลลุล่วงไปได้ด้วยดีแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเสียเงินนะครับ เสียเงินไปก่อนนะครับหรืออาจจะต้องเสียเงินค่ามัดจำค่า วางมัดจำก่อน นะครับแต่ต้องระมัดระวังนะครับการเจรจาเพราะว่า ในการโดยรวมเนี่ยคือมันเป็น พื้นไพ่มันเป็นสีดำดำขาวนะครับมันอาจจะมีการ โกงหรืออาจจะมีการ ตุกติกนะครับที่ทำให้ท่านอาจจะเสียเงินเสียทองหรือถูกเล่ห์เหลี่ยมกับคนที่ท่านไปติดต่อการเจรจานะครับเพราะฉะนั้น คนที่เลือกใบนี้นะครับระวังทุกขลาภนะครับได้แล้วก็อาจจะเสียเงินหรือไม่ได้แล้วก็เสียเงินนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกล่องนี้ต้องระมัดระวังนะครับแต่การเจรจานะครับจะประสบความสำเร็จช้าหน่อย แต่ได้นะครับ ช่วงประมาณ20ถึง26นะครับที่ผมทำนายนะครับไพ่ทุกใบนะครับ20ถึงวันที่26นะครับถ้าทำการติดต่อธุรกิจค้าขายการงานอะไรครับก็ค่อนข้าง จะ ใบนี้นะครับค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ใช้สติปัญญานะครับให้ท่าน ควบคุมและดูแลดีๆนะครับท่านอาจจะ ประสบความสำเร็จนะครับ ต่อใบที่4เลยนะครับคนที่เลือกใบที่4นะครับคนที่เลือกใบที่4นี้จะได้อะไรเอ่ย คนที่เลือกใบที่4นะครับช่วงนี้นะครับ ถ้าท่านติดต่อประสานงานหรือติดต่องานนะครับ ช่วงนี้ก็คือ อะไรที่มันติดขัดมาก่อนหน้านี้นะครับช่วงนี้ก็จะราบรื่นนะครับทำธุรกิจอะไรจะค่อนข้างราบรื่นนิดหน่อยจะมีคนมาช่วย คอยช่วยเหลือนะครับเกื้อกูลฉุดชั่น ช่วยเหลือท่าน ประสานงานให้ท่านทำอะไรท่านดีนะครับช่วงนี้นะครับถามว่ามีโชคมีลาภไหมก็มีนะครับนิดๆหน่อยๆไม่เยอะนะครับแต่จะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานซะส่วนมากนะครับ ทุกอย่างได้ด้วยดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยนะครับ ท่านที่นับถือองค์เทพนะครับ ท่านก็จะช่วยนะครับปกปักรักษานะครับช่วงนี้การทำงานก็จะดีขึ้นหมั่นทำบุญบ่อยๆนะครับ ทุกอย่างมันก็จะราบรื่นดีนะครับ คนที่เลือกใบที่4นะครับผม ต่อเลยครับคนที่เลือกใบที่5นะครับใบที่5นะครับ ใบที่5โอ้ คนที่เลือกใบที่5นะครับช่วงนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินนี่จะติดขัดนะครับมีเรื่องการเงินให้ติดขัดให้วุ่นวายใจกระวนกระวายใจอึดอัดใจนะครับ ทำธุรกิจก็ คือถ้าท่านทำหลายทางนะครับท่านจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับขอให้ท่านทำอยู่แค่ทางเดียวนะครับส่วนอีก2ทางที่ท่านจะทำหรือ3ทางที่ท่านจะทำอยู่เนี่ยก็ค่อยๆตัดสินใจนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวธุรกิจของท่านจะไปไม่ได้นะครับท่านจะ มีการขาดทุนอาจจะถูกโกง ทำให้เจ็บใจรู้สึกเจ็บปวดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนที่เลือกใบนี้นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเกิดเรื่องความรักนะครับระวังมือที่3นะครับผม รักสามเศร้าเรา3คนหรือ3ทางนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอาจจะต้องดูแลเรื่องสุขภาพนิดนึงนะครับเรื่องหัวใจนะครับอาจจะเหนื่อย ล้าจาก แดดจาก เป็นลมแดดหรือเนี่ยก็คือต้องระมัดระวังหน่อยนะครับหน้ามืดตามัวนะครับ อาจจะทำให้หายใจไม่ทันเหนื่อยหอบง่ายนะครับ เพราะคนที่เลือกใบที่5นะครับ ช่วงนี้ก็คือทำอะไรต้องระมัดระวังนะครับอาจจะมีเรื่องเสียเงินมากกว่าได้เงินนะครับผม นะครับทำธุรกิจ ก็ควรจะไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับถึงจะเลือกทำนะครับ ส่วนคนที่เลือกใบที่6นะครับ โอ้ใบที่6นี่เจ็บปวดเลยครับใบที่6นี่คือเครียดนะครับการลงทุนของท่านอาจจะมีความเครียดเลยนะครับลงทุนไปแล้วไม่ได้ดั่งใจไม่ได้สมหวัง ถูกโกงถูก เขาโกงถูกหักหลังนะครับช่วงนี้การทำธุรกิจหรือการลงทุนนะครับท่านต้องระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงนะครับ ฝากเขาซื้อฝากเขาทำธุรกิจหรือฝากเขาทำ ที่เป็นเกี่ยวกับการลงทุนเงิน เรื่องหุ้นเรื่องหวยหรือว่าการธุรกิจต่างๆนะครับเพราะช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ท่านอาจจะไม่สมหวังนะครับผิดหวังมากกว่าสมหวังนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังนะครับขอให้ท่าน ตั้งใจหรือว่ามีสติในการทำธุรกิจของท่านนะครับ ถ้าช่วงนี้ก็คือไม่มีโชคมีลาภนะครับท่านควรจะ เสี่ยงน้อยๆหน่อยนะครับเสี่ยงได้แต่เสี่ยงน้อยๆหน่อยนะครับผม ระวังหน้ามืดเวียนหัวนะครับปวดหัวพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับอาจจะทำให้ธุรกิจหรือการที่ท่านทำธุรกิจอยู่เนี้ยอาจจะเป็นเสียเงินนะครับไม่ได้ได้เงินคือทอนผิดทอนเกินทอน ขาดทุนอะไรเงี้ยครับเนาะก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับผม อาจจะมีเรื่องให้เครียดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกน้องสมุน คนรอบข้างพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ท่านถ้าทำธุรกิจพวกนี้ท่านต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ต่อด้วยใบที่7เลยนะครับ ใบที่7คนที่เลือกใบที่7นะครับ ใบที่7นี่ก็คือ ค่อนข้างจะดีนะครับ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ดีนะครับแต่ช่วงนี้ท่านจะดีขึ้นนะครับโดยการมีคนช่วยสนับสนุนคอยช่วยเหลือนะครับ ติดต่อประสานงานใดก็จะราบรื่นนะครับ จะราบรื่นดีขึ้นจะมีคนมาชอบมารักนะครับช่วยเหลือท่านนะครับอาจจะเป็นคนรอบข้างหรือแฟนท่านนะครับสนับสนุน หรืออาจจะเป็นคนที่หุ้นส่วนร่วมหุ้นส่วนเนี่ยเคย คอยให้คำแนะนำคอยให้คำ ติชม คอยให้ความไว้วางใจท่านนะครับ ว่าช่วงนี้ควรจะทำอะไรช่วงนี้ควร ทำไหมช่วงนี้ควรไม่ทำไหมควรลงทุนหรือไม่ควรลงทุนนะครับ คืออันเนี้ยธุรกิจถ้าเริ่มใหม่ๆนะครับก็จะไปได้ด้วยดีนะครับธุรกิจ ถ้าช่วงนี้ถ้าเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะครับค้าขายอะไรแล้วก็ จะไปได้ด้วยดีก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะครับเพียงแต่ว่าท่านต้อง ดูสถานการณ์ดู ลูกค้าดูทำเลหน่อยนะครับเพราะทุกอย่างมันต้ององค์ประกอบ ทุกอย่างมันต้องสมบูรณ์ เท่าเทียมกันนะครับมันถึงจะเดินได้นะครับไม่ใช่ว่าคุณทำอาหารอร่อยแต่คุณไปอยู่ในมุมมืด หรือมุมอับอะไรเงี้ยคนไม่รู้แล้วก็คุณก็ขายไม่ได้ หรือถ้าคุณอยู่ในที่โล่งแจ้งแต่คุณทำไม่อร่อยคนก็ขายไม่ได้นะครับหรือคุณอยู่ในทำเลที่เหมือนดูดีแต่เยอะร้านค้ามีเยอะเกินไปคุณก็ขายไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันร่วมองค์ประกอบร่วมเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณถ้าลงทุนในช่วงนี้นะครับคุณก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับค่อยๆโปรโมทค่อยๆ ศึกษาไปแล้วก็ให้เพื่อน พ้องเพื่อนฝูงหรือเพื่อนร่วมงานนะครับพี่น้องช่วยโฆษณาช่วยทำนะครับก็จะทำให้ธุรกิจของท่านเดินหน้าได้นะครับ เพียงแต่ต้องรอเวลานะครับทุกอย่างต้องรอเวลานะครับ ครบแล้วนะครับ7ใบนะครับถ้าท่าน เลือกกองไหนนะครับถ้าท่านเลือก3ใบท่านก็ฟังคำทำนาย3ใบนะครับออกมาเป็นองค์ประกอบหรือท่านเลือก1ใบนะครับท่านก็ฟังใบนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นแนวทางนะครับวันที่20ถึงวันที่26นะครับ1อาทิตย์นะครับผมจะดูให้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะครับทำธุรกิจ สิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จนะครับให้ธุรกิจราบรื่นขอให้คนมาติดต่อให้คนมาค้าขายให้คนมาร่วมลงทุนธุรกิจของท่านนะครับ ก็ให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้หมอดูสัจธรรม95จิตสัมผัสด้วยนะครับเพื่อทำคลิปดีๆคลิปใหม่ๆ คลิปเพื่อเป็นความรู้การศึกษานะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถูกกรรมกำหนดมาแต่ กรรมในอดีตกำหนดมานะครับแต่กรรมปัจจุบันเราเป็นคนผู้สร้างนะครับเพราะฉะนั้น การทำดีการทำบุญสวดมนต์บ่อยๆเราก็จะทำให้ชีวิตเรา ไม่ตกอับไม่ยากจนเกินไปนะครับ จากเคราะห์หนักก็กลายเป็นเบาจากเคราะห์ เบาก็อาจจะมีเลยนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ บุญวาสนาของท่านนะครับถ้าท่านอโหสิกรรม ขอขมากรรมให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกวัน ทำทุกวันนะครับทำทุกวันทำบุญใส่บาตรทำบ้างไม่ทำบ้างไม่เป็นไรแต่ก็ขอให้ การสวดมนต์เจริญภาวนานั่งสมาธิกรรมฐาน อโหสิกรรมให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ท่านทำผิดพลาดไปแล้วในอดีตนะครับโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ก็ขอให้ท่านทำด้วยจิตที่เป็นกุศลนะครับอย่าทำโดยที่ท่าน ที่คนอื่นบอกมาแล้วท่านทำแบบนี้มันไม่ได้เกิดผลนะครับผมบอกไว้ก่อนทุกอย่างมาอยู่ที่จิตท่านนะครับจิตท่านบริสุทธิ์เมื่อไหร่ ท่านขอขมากรรม เขาก็รับรู้นะครับเขาก็รู้ว่า เราตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานขอขมากรรมท่านทุก เจ้ากรรมนายเวรจริงๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ นำไปใช้นำไปปฏิบัติครับผมหมอดูสัจธรรม95ดูแนวทางธรรมะนะครับ ให้แนวทางเป็นธรรมะให้แนวทาง กรรมในปัจจุบันนะครับผม หากชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ท่านนะครับก็แต่ผมก็อยากจะทำด้วยใจนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปแล้วครับสวัสดีครับ